คุณจะได้รับพรดีๆอะไรจากจักรวาลเป็นของขวัญปีใหม่นี้นะคะอ่ามาจ้าวันนี้นะคะแม่หมอก็จะมาขอมอบพลังงานบวกๆพลังงานดีๆให้แก่ทุกๆคนไปเลยนะจ๊ะใครนะที่ผ่านเข้ามาเจอ Random นี้นะคะก็ขอให้รับน้อมรับพลังงานดีๆไปเลยมามาดูกันค่ะแม่หมอขอสามใบค่ะ หลังจากปีใหม่นี้นะคะคุณจะได้รับพรดีๆอะไรนะคะจากจักรวาลเป็นของขวัญนะเป็นของขวัญปีใหม่จากจักรวาลนะคะมาดูเลย ขอสามใบจ้า ว้าว The Star โห ใบแรกนี่ก็คือ The Star มาเลยนะคะห้าถ้วยนะคะแล้วก็ King of Cups นะคือจะบอกว่า ภายในปีนี้นะคะในในปีนี้นะคะใต้สำรับเป็น Queen of Swords นะคะเป็นราชินีถือดาบจะบอกว่าใครก็ตามแต่นะคะที่ภายในปีนี้เนาะปีเก่าเนี่ยนะคะปีเอ่อที่กำลังจะผ่านไปเนี่ยนะคะเอ่อตั้งแต่ต้นปีมาเลยเนาะก็รวมๆแล้วกันพูดแบบแบบแบบโดยรวมสถานการณ์โดยรวมเลยเจอเจอปัญหาเจออะไรที่มันแบบว่า ไม่เป็นดั่งใจบ้างล้มลุกคลุกคลานเสียใจผิดหวังอะไรต่างๆนานานะคะความรักไม่ปังเอ่ยการงานก็โดนดุเอ่อล้มเหลวไม่เป็นดั่งใจคิดใจหวังอะไรนะคะก็ต้องบอกเลยนะคะว่าปีใหม่ที่จะถึงนี้นะคะคุณจะได้รับโชคดีนะคะนี่นะคะ The Star ขึ้นมานะคะก็เรียกได้ว่าเป็น เป็นคือคือช่วงกลางคืนนั่นแหละช่วงแบบหลังเที่ยงคืนนี่แหละเออที่ที่พอพอผ่านไปปุ๊บเนี่ยนะคะคุณจะแบบปัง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 แบบว่าจะจะมีโชคเนี่ยนะคะเข้ามาในตัวแบบว่าเออเขาเรียกอะไรปังอ่ะเออพูดง่ายๆความปังความเฮงอะไรแบบนี้เนี่ยนะคะมันจะเข้ามาสู่ตัวเรานะคะเอ่อเรียกได้ว่าปีปีหน้าเนี่ยนะคะไม่ว่าคุณทำอะไรเนี่ยนะคะอะไรที่มันล้มเหลวที่มันไม่ดีไปแล้วเนี่ยนะคะก็คือปล่อยผ่านมันนะคะไม่ต้องไปคิดถึงมันนะคะสิ่งดีๆเรียกได้ว่าสิ่งดีๆเนี่ยนะคะกำลังรอคุณอยู่ข้างหลังนั่นเองค่ะคุณจะเอ่อใครที่กำลังเศร้าเสียใจเรื่องความรักนะคะเดี๋ยวคุณก็จะได้เจอกับความรักดีๆนะคะใครที่การงานเอ่อไม่ไม่เป็นอย่างใจคิดใจหวังนะคุณก็จะเริ่มมั่นคงขึ้นนะคะเริ่มก่อร่างสร้างตัวใดๆเอ่อขึ้นมาได้นั่นเองนะคะเรียกได้ว่าทำอะไรหยิบจับอะไรก็ก็เฮงก็ดังก็ปังไปหมดเลยค่ะสำหรับชาว Random นี้นะคะแล้วนี่นะคะก็คือสิ่งดีๆพรดีๆนะคะที่คุณกำลังจะได้รับจากจักรวาลเป็นของขวัญปีใหม่นั่นเองค่ะ